อ๋อ สบายดีพี่น้อง มื้อนี้พากันมา พาลูกชายมาเลาะตลาดป่าลุงสบายดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่าน มื้อนี้มาเลาะตลาดบ้านปัง ของขายเพิ่นก็ โอ้ มีหลายอย่างพี่น้องเอ้ย ปลาทูตีนไก่ผลไม้ก็มี โอ้ทางนั้นก็ผลไม้ โอ้ย ส่วนหลายสิเป็นแนวกินเนาะ มันแก้ว หอม หนังเค็ม โอ้ หลายอย่างพี่น้องหมู
เฮ้ยจะมีสิบบาทอยู่
มาเลาะซื้อของจักสิได้หยังพี่น้อง ลูกชายได้ข้าวผัดและแม่อ่อนเพิ่นซื้อให้ แต่พ่อแม่นี่ยังบ่รู้ว่าสิได้หยังหรือบ่
ถูกไปไหมเออเรื่อย
<laughs> มิน
มีนมีนอยู่
มิน เอา เอา ชื่อหยัง
นักเล่น
อันนี้ก็จะเป็นเสื้อผ้าพี่น้อง ของเด็กน้อย อันนั้นของผู้ใหญ่ ไปพู้นอีกแล้ว
เดี๋ยวร้านใส่ละเลยไปแม่หมูแดงนี่อายุบ่หลานจะอายุ บ่เอาเด่นใช้เอื้อยไปใช่ไหม
บ่ บ่เอา
เอาขึ้นแล้ว
นี่เด้เอ่ย
เอาที่ผู้บ่ลูก
เสื้อผ้าเด็กน้อยหลาย ส่วนหลายสิมีแต่เสื้อผ้าเด็กน้อยกับของผู้ใหญ่ ของเด็กน้อยสิหลายกว่าเนาะ เต็มเลย สิเอาหยังอันนี้น่ะ
เอาหาแต่เอื้อยมินี่
นี่
มินี่นี่ยินนะแต่ร้อยกางเกงยีนนี่ร้อยจะเอาบ่โอ้ส่งมาเคียนเขา
โอ้ เท่เด้อ
ส่งมาเคียนเลย
นักเรียนผู้ ผู้ใหญ่ใส่ก็คือ
จะใส่ไม่ได้ดอกมันสัน
นี่อันนี้มันนี่ อันนี้โลโก้มันพันสิสั้นแนวใด
โอ้สันจะเด็ดอยู่ตัวภาษายามันข่อย
พู้ เฮ้ย ฮอดฮอดพู้น เพิ่นสิไปสาน
เดี๋ยวพี่เข็มทันทีมันสิ
คักเว้ย โตเท่าใดเนาะ
ตามกันตัวละร้อยแล้วเอา
งาม โอ้ บ่มีดอกตัวละร้อย แต่ว่ามันบาง
บ้าง
แต่ว่างามเด้เนาะพี่น้องงามบ่นี่สีฟ้านี่พวกงามอีหลีเออเนาะคักโอ้เอาไว้ก่อนพี่น้องเอ้ย
นี่งาม
คนก็หลายได้พี่น้องพวก
โอ้ย
เต็มเลยของขายก็หลายอยู่ตลาดเช้าตลาดนัดหมู่บ้านพี่น้องเอ้ย
อืม
อันนี้เป็นสิตลาดนัดของหมู่บ้านนาหอยปังเนาะ
จะมาลงจะมาลงเสีย
ทุกเสาร์วันอาทิตย์ทุกเสาร์วันอาทิตย์กับวันตอนแลงก็มีวันพฤหัสเนาะตอนแลงแต่ตอนเช้านี่เป็นวันอาทิตย์
มันบอกอายุหมังน้ำเหมืองน้ำมันเอาหรอเบิ้ลมือเบิ้ลเว้นมือมันแดดจะไปเอาอะไร
ได้ยังแม่น้องเดือนเออได้ข้าวโพดเกิบก็มีพี่น้องพวกคนวางขายแบบนี้ก็มีผักปลูกเองมาขายเลยเอาอยู่บ่นี่เอาบ่
อืมเอื่อยบ่เอา
เป็นหยังบ่ถูกใจอ่านี่ร้อยเสืองามร้อยนี่บักงามๆหนึ่งเออ
มันอุ่นนะอีน้อย
เอื้อยผู้ใดใส่ได้น้องได้สิใส่ได้
มันมีแต่หมูเด้ง
มาจากไหนบุมีบ่บุยาย
บู
น้อยนี่
บูบูก็มีเลยนะ
ใส่
โอ้ยันแต่บ่อยากได้
แล้วแล้วมันใหญ่
นี่ป้าป้าจ้ะ
หมูเด้งน้องบ่เอา
อืม
เอาบ่บุนะ
อืม
มันบ่เอามันบ่
บ่เอามาไม่เอาบุอย่าเอาบุบ่
อย่าเอาบูเอาเด้งลูก
น่าเชื่อ
มีแต่เด้ง
มีแต่บุใหญ่
มีแต่บุใหญ่ว่าใส่ไม่ได้
บุน้อยบ่มี นี่ครับแม่มึงเอา
กาบานถึงมึกนี่
เอามันกระขัก
ว้า
ใส่ได้อีก
อาแต่แม่ตัวเสียส่งเขายังก็เจ้าอยู่ ส่งก็สั่นคือฉัน
ไอ้เต้นก็มาได้น่ะ
โอ้ยมารอตลาดเฮ้ย
<laughs> มันบ่หลาย มันบ่หลายเพิ่นว่า
เอาได้ได้
มันบ่หลาย
ตัวที่เอามาเฮ้ย
ใช่ บ่บ่ ผีสีฟ้าพี่ยังบ่
เบิดแล้วนะ
โอ้บักงามๆเนาะ
เออออนออนออนทำ
โอ้ไปอีกแล้วบาดนี้เห็นเสืออีกแล้ว โตละอู้
ทำที่สาม
ช้ำเอื้อยแล้วสิใส่ได้เนาะ
ตัวจะได้เสือไฮโซน
พูน
ตัวนั้นเด้สีฟ้า เออ
น่ะเสือไฮโซเนาะ อ่า
ไปสายลูก
ได้ ไปไป
ว่าอย่าไปใส่ไปนู่น
ยัง
นั่น
บ่บ่
โอเค
โอ้ยขี้ละลายซะ สีฟ้างามล่ะ
โดย
ออกมาก่อนออกมา
ไอ้กูอันนี้กูนะ
ถามเขาเจ้าติเลย
โอ้โอ้นั่นล่ะสิซวกคอหันเด้อเบิ้ง โอ้ไม่แล้วนี่แหละ
อืม
โอ้ยจบดากแม่
เฮ้
<laughs>
เล่นนะคือเอา สุดแบบงามใจได้
ใช่ มันน้อยมันจะสุดน้อยสุดแรกเกิด
มีแต่อู้ ไปหาปลาดาปะ
โดย หาได้ได้ผู้ผู้ได้อยู่ผู้
ไปมาลูกมาปลาดาไปขี่เล่นไป
ไปขี่เล่นผู้
มันอร่อยเศร้า ไปผู้หาปลาดาไป ไป มาสิอุ้มเรา
สงสัยสิบ่ได้หยังแหละ
เดี๋ยวเราเกิดเป็นได้แล้วบอก
ใส่ ใส่เกิบเอ็ดดอกเอ็ดอะ
เอาเกือบตุ้มมาได้ผมทำ
ใช่นะเฮ้ยเออมึงมึงมึงขูดก็ได้ สี่สิบบาท
มาอยู่มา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 สิมาสิเนี่ยมา เออเออชอบชอบกินมาเลย
คู่ละสี่สิบบาท
เอาบอกจริง
หยัง เบิ่ง
ชอบบังรถ
โอ้มัน มันอ่อนมัน ตีนหนักใส่สิหึงบ่สามมื้อมันบ่แปรแบบแซ่บซะบ่
อันนี้เสือเขียวๆนะเฮ้ยเสือแบบ
ใส่ เขียวๆใส่
นี่
ไปๆ
เอาอยู่ไหน ไหวเฮ้ยยังบ่เมื่อยทีนี้
ใครอยู่ร้านยังได้โตยังบ่ได้หยัง เลาะไปเลาะมาพี่น้องเอ้ยยังบ่ได้หยังจักอย่างเลย อยากซื้อหยังก็ต้องคิดดีๆ
กูได้กันเอาไปเอาหมู
เงินคำ
กูมีปลาขอมันข่อยว่าจะไปซื้อปลาขอไป
เงินคำบ่มีหลายต้องคิดดีๆ สิไปเอาหมูก็ไปเอาไปแล้วก็เมือนะ เมือปล่อยงัวปล่อยควายเด้
เบิ่ง
แล่นมาโลดบ่เล่น
จุ่มนี่นะ มีจะใช้จุ่มแท้มานี่
เมือบ่
ฮะอ่ะ
ได้มักเล่น
เอามานี่ก็ได้
พอซื้ออยู่พี่น้องสิบบาท
น่าผิดบางอย่าง แล้วร้อยได้ยังไงได้ร้อย
ได้หยังเจ้านะ โอ้จักมาเบิ่งซื่อๆเนาะเนี่ยมันคือแล้วก็มาเบิ่ง มันไม่ไกล
ไอ้ดีพี่น้อง
ปะเมื่อเฮานะ ได้ยังลุง
ได้ผักได้มีได้หมูนี่แหล้ว
เออ
อันปลาน้ำทิพย์เพิ่นให้ซื้อไปกับไปต้มข้าวเปียกเลี้ยงทีมงาน
ในทีมงานนี่บ่
โดย
เออ
ฉลองตูบให้ปูวาน ยาวานยาน้องโตโน่
โดย เออ
ฉลองกันมื้อนี้ว่าซั่น ไปไป
คืออยู่ดอกอากาศเย็นเนาะ
แม่นกินต้มข้าวเปียกอุ่นๆเพิ่นว่า
อากาศเย็นอากาศหนาว
ฉลองตูบให้สองตายายนี่เด้อว่าซั่น
เอ อ
จัดให้พี่น้องเอ้ย
บ่ได้ยากเนาะ
โดยบ่ได้ยาก
ตลาดก็ใกล้ๆเลย
แม่น
ย้อยลงมาแป๊บเดียว
บ่หนาวบ่โทรบ่ไปดอนวันเนี่ย
หนาวก็บ่หนาวปานใดลุงเอ้ยบัดไปแบกข้าวโพดแล้วมันก็ร้อน
หากตอนขี่เรือแล้วมันสิเย็นเนาะ
เออขี่เรือน่ะหนาวหนาวตอนตอนเมื่อน่ะหนาว
เออ
หนาว
ดอนดอนเทียนแล้วว่ะ
อืมดอนเทียน
เออไปหลายคนบ่ล่ะบ่
หลายอยู่ลุงสิบกว่าคน
อืม สิบปลายบ่
อืม
เรือลำเดียว
เรือลำเดียว เรือเจ้าของออกไปกลางกลางคลองแบบว่าเรือจักตาย
เอาเฮ็ดได้บัดนี้
เขาออกไปลากเอา
เออ
ก็เลยบัดนี้จ้างเรือเขาปูดกไป
เออ โอ้ยเนาะใครจะบ่พากันลองแกล้ง โทรเอาเขาบ่
<laughs> น้ำหลายอยู่น้ำยังหลายข้อยว่ามันทั้งบ่มีทันแก่งปานใด ปะเมื่อปะเฮากับปะ เขาป้าเขาลุงก็สิเมื่อแล้วนี่ คลิปนี้ก็ลาก่อนพี่น้องขอบคุณขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมพ้อกันใหม่คลิปหน้ากับเขยหล่าสบายดี
สองหน่วย ตาหน่วย